ครับ สวัสดีครับ มิตรพลคนเคืองเมืองอุบลรายงานตัวครับผม ครับ มื้อนี้ ก็เดินทางครับผม ก่อนอื่นก็กราบสวัสดีทุกๆคนครับผม โดนๆสิได้ลงคลิปเทื่อหนึ่ง ครับ ด้วยเหตุผล หลายๆอย่างบางประการนะครับผม บ่ค่อยได้ลงคลิปดู แต่ว่าก็ยังใช้ชีวิต แบบเป็นปกติธรรมดาเด้อครับ ทั่วๆไปธรรมดา เหมือนทุกมื้อนั่นล่ะที่ผ่านมาเพียงแต่ว่า ช่วงตั้งแต่ หลายเดือนบ่ค่อยได้ลงคลิป ลงแหน่แล้วก็บ่ได้เว้าได้หยังนะครับ มื้อนี้ก็สิมาอัปเดต ทั่วๆไปครับเรื่องทั่วๆไปก่อน ว่า ตอนนี้อเมริกาเป็นแนวใด นะครับผมโดยเฉพาะ รัฐที่ผมอยู่คือรัฐอิลลินอยส์นะครับผม หรือแถวๆนอกเมืองออกมา จักหน่อยออกจากชิคาโกมาประมาณ 40-50 นาที ครับ นอกเมืองครับผม ผมอาศัยอยู่นอกเมืองนะครับบ่ได้อยู่ในเมือง คือเคยเว้ามานั่นล่ะ หลายๆคลิป 2-3 คลิปที่ผ่าน หรือที่ผ่านมานั่นแหละครับ ผมเป็นอาศัยอยู่นอกเมืองแล้วก็ทำงาน ทำมาหากินอยู่ ข้างนอกครับผมเป็นคนบ่ค่อยมัก ชีวิตในเมืองนะครับ ครับ โดยรวมโดยทั่วไปแล้วก็คือเห็นในข่าวในหยังกันล่ะครับ ว่าอเมริกาตอนนี้ เพิ่นก็ได้ ประธานาธิบดีใหม่นะครับผม เพิ่งเข้ามาทำงานประมาณ 100 มื้อนี่มั้ง 3 เดือนกว่านี่ละมั้งครับ ประมาณนี้ล่ะ ทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงตามที่ได้ยินในข่าวในหยังนั่นล่ะครับ ตื่นเต้นกันไป เศรษฐกิจทุกอย่างเปลี่ยน ก็ว่ากันไปครับผม มีเรื่องให้ตื่นเต้นเยอะแยะมากมายครับผม ตามข่าวตามหยังกันล่ะ แต่ว่าผมก็ใช้ชีวิตยังเป็นปกตินะครับ ยังใช้ชีวิตแบบธรรมดา มันก็มีเปลี่ยนแปลงมั่งครับ เป็นบางช่วงบางอย่าง เศรษฐกิจ หรือว่าข้าวของต่างๆก็อาจสิแพงมั่ง บางอย่างบางชิ้นนะครับ แต่ก็บ่ได้ซีเรียสนะครับผม ใช้ชีวิตแบบธรรมดาไป คนที่เพิ่นตื่นเต้นคนหนึ่งก็บ่ว่ากันนะครับผม เพิ่นอาจสิมีผลกระทบทาง ธุรกิจหรือว่าเรื่องบางเรื่องนะ เรื่องส่วนตัวของเพิ่นนะครับผม ส่วนผมบ่มีผลกระทบอิหยัง งานการก็ ยังเฮ็ดเป็นปกตินะครับ แล้วก็ใช้ชีวิตเป็นปกติกินอยู่ธรรมดา ง่ายๆครับผม ครับมื้อนี้ก็อากาศดีครับผมคือสิตอนนี้คือสิประมาณ ผมว่าประมาณ 10 องศานะมั้ง12 12ประมาณ 12 องศาครับผม ครับโดยรวมก็ประมาณนี้ล่ะ แต่ว่า เดี๋ยวมีหยัง เปลี่ยนแปลงอัปเดตหยังผมก็สิมาบอกต่อไป เอามื้อนี้เดินทางออกมานี่ก็ จุดประสงค์ก็คือผมสิไป รับ แว่นตานะครับผม แว่นตาผมได้ไปสั่งตัดไว้ นะครับผมแว่นตาไปสั่งตัดตามร้านไว้ แล้วก็ต้องไปรับนะครับผม เพราะว่า แว่นตาที่ผมไปตัดไว้นี่มันเป็น แว่นตาที่ ใส่ในที่ทำงานแหน่แล้วก็ ใส่ชีวิตใส่ตามเป็นปกตินะครับผมเพราะอายุหลายแล้วแล้วก็ อายุปาเข้าหลักห้าไปปลายแล้วก็สายตาเปลี่ยนนะครับผมก็ใส่แว่นตามานานแล้วล่ะ แต่ว่ามันก็ต้องเปลี่ยนทุก2 ปี 3 ปีหรือแล้วแต่ แต่ว่าแว่นตาในงานนี่ผมก็ต้องตัดนะครับ เพราะว่าผมต้องไปใส่ในที่ทำงาน เป็น safety glass นะครับผมต้อง ให้หมอวัดสายตาแล้วก็ไปสั่งตัดพิเศษ นะครับผมปกติเขาก็มีให้ดอกแว่นตาที่ทำงานที่หยังก็ได้ แต่ว่าผมมันสายตาบ่ปกติปานใดก็เลยอายุหลายแล้วก็เลยต้องสั่งตัดนะครับต้องให้หมอ วัดแล้วก็ตัด นี่ครับจุดประสงค์มื้อนี้ก็คือเดินทางไปรับนี่ล่ะ ตัดประมาณ อาทิตย์หนึ่งนี่แหละครับ ในอาทิตย์หนึ่งนั่นล่ะเขาก็ ส่ง message มาให้ไปรับว่าแล้วๆต้องมารับนะครับผม ครับ บรรยากาศทั่วไปก็จั่งซี้ล่ะครับอากาศดีอากาศเริ่มเข้าฤดู ใบไม้ผลิครับผมตอนนี้สปริง อากาศดีแล้ว แต่ว่าก็ยังเย็นอยู่เด้อครับ10กว่าองศา ครับชมบรรยากาศไปครับผม บ่ไกลนะครับจากบ้านมาก็ประมาณ บ่ถึง10นาทีดอกครับร้านแว่นตาก็ได้ เดี๋ยวก็ฮอดแล้ว เดี๋ยวจะเบิ่งว่า แว่นตาปกติกับแว่นตา safety มันเป็นแนวใดแล้วก็ เบิ่งแว่นตา การตัดแว่นตาอยู่อเมริกานี่ มันถูกหรือแพงนะครับราคาจั่งใด นะครับผมเดี๋ยวผมสิมารีวิวให้ฟังนะครับผมว่า ญ้อนหยังนะครับผม ครับฮอดแล้วนี่ร้านแว่นตานี่เห็นบ่นี่ขับรถเข้ามาก็ตรงเป๊ะเลยตรงหน้านี่ครับ LensCrafters ครับผมเนี่ยร้านตรงหน้านี่นะครับ เดี๋ยวจอดรถแล้วก็จั่งสิไปรับเอา เดี๋ยวยังพ้อกันครับผม จอดรถแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวไปเอาแว่นตา เดี๋ยวยังสิ มารีวิวต่อว่า มันราคาถูกราคาแพง เป็นหยังต้องตัด แว่นตานะครับผม ครับเอา หยุดไว้แค่นี้เด้อครับผมเดี๋ยวไปเอาแว่นตาสักแป๊บหนึ่งครับผม แถวนี้เป็น outlet mall นะครับ เป็น ช้อปปิ้ง แบบ outlet mall นะครับผม อากาศดีคนก็มาย่างมาเริ่มออกมาช้อปปิ้งแล้วครับผม เริ่มออกช้อปปิ้งเริ่ม ออก มา หา พักผ่อนธรรมดา แล้วผมก็จะเดินทางต่อครับผม เดี๋ยวสิ หาหม่องไปแวะ grocery ซูเปอร์มาร์เก็ตจักหน่อยนะครับผม